เราจะไปไหนคะ
จะไป SevenEleven
ไปซื้ออะไรอะลูก
ไอ ซื้อขนม
ขนมอะไรเอ่ย
ขนมปัง
อ่ะ ตกลงมาซื้ออะไรเนี่ยลูก
สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์มีป่ะ
สติกเกอร์มีนะ ไม่ใช่สติกเกอร์
อันนั้นไม่ใช่สติ๊กเกอร์ลูก ซื้อขนมให้พี่ลี่ไหม
ไม่ใช่สติกเกอร์เลย
ไม่มีสติ๊กเกอร์เลย
อะไร
ไม่ใช่ลูก
ไหนไม่ใช่สติกเกอร์ สติกเกอร์ไหน
อันนี้ขนมอยู่ฝั่งนี้ลูก เอาขนมดีกว่าลูก สติ๊กเกอร์ไม่เอาหรอก
สติกเกอร์ไหนอะไหนอะ
ไม่เอาติ๊กเกอร์หรอก เอาขนมได้ไหมลูกเนี่ย ขนมอยู่ฝั่งนี้เต็มเลย หนูกินเป็นเหรอนั้นอะ
เหมือนอะไรดี
อ่ะ กินเป็นก็มาอันนึง
เอาอะไรดี
เอาอะไรดีคืออะไรลูก สาหร่ายแล้วเหรอ
โอ้มันเผ็ด
จะกินไหมล่ะลูก
มันเผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดค่ะ สีเขียวไม่เผ็ด
อันนี้เผ็ดนะ
อันนั้นเผ็ดค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
อ่ะ จะเอาก็หยิบมาลูกพ่อซื้อให้
ว่าอะไรจ้ะ
เอาอะไรอีก ซื้ออะไรต่ออีกเหรอ พี่เขาจัดของกันอยู่หนูอ่ะ หนูอย่าเข้าไปกวนพี่เขาลูก ตกลงซื้อขนมให้พี่ไหมเนี่ย นาราขนมอยู่นี่ลูก เอาอะไรอีกลูก หนูเอาอะไรอีกอ่ะ ลูกชิ้นนาราเปล่า ที่นี่เขามีสติกเกอร์ขายเหรอเธออ่ะ เคยมาซื้อเหรอ
สติกเกอร์ไหนอ่ะ มันมีสติกเกอร์ขาย
เขามีเหรอลูกหนูเคยมาซื้อเหรอ
มันมีสติกเกอร์ขาย
ก็ไม่มีก็คือไม่มีสิลูก
อันไหนยายนี่ไม่เอา
เยลลี่กินไม่เป็นไม่เอา
ฮะ อันนี้ไม่กินไม่ได้อ่ะ
ใช่ช็อกโกแลตกินไม่ได้ลูกหมาม่าห้ามกินฟันผุ นาราไปซื้อนมกล่องไหม นาราเอาลูกชิ้นไหมลูก
อันนี้กินได้ไหม
ไม่เอาค่ะ
อันนี้อ่ะ
จุกนมหนูไม่กินแล้วนี่
ไม่กินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะเยลลี่กินไม่ได้ค่ะ
น้ำกินไม่ได้มันเผ็ดใช่ไหม
เอาขนมปังไหมล่ะ
มันเผ็ดเลย
เอาขนมปังไหม
อร่อยอร่อย
พอแล้วยัง พอแล้วนะ
เดี๋ยวจะตัง ตรงไหน
จ่ายตังค์พี่เขานู่น
ตรงนู้น
ตรงนู้นค่ะไปทางนู้น วางให้พี่เขาจ่ายตังค์ ขอบคุณพี่เขายังน่ะ อ้าวขนมหนู ขอบคุณครับไปนารา นารา ไปโก้ นาราทางนี้ลูก
ป๊าป๊าแบบนี้ไป
นั่งคาซีทด้วย นั่งคาซีท นั่งคาซีทก่อนลูก อ้าว นั่งคาซีทค่ะ ไม่ยิ้มเลยอ่ะ จุ๊บจุ๊บ ซื้อขนมมาฝากแม่ไหมนั่นอ่ะอันนั้นมีของแม่ไหม
ไม่
แล้วของใครน่ะ
จะลา
นาราคนเดียวเลยเหรอคะ
ขนมปังกล้วย
ขนมแล้วมีใครมีอันไหนให้ยายจ๋าไหม
ไม่มี
มีฝากน้าแพรไหม
ไม่มี
แล้วมีฝากพี่ลี่ไหม
ไม่มี
ของนาราคนเดียวเลยเหรอคะ นาราคนเดียวเลยเหรอ
หือ
นาราจ๋า
ว่ากินอยู่
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว